แย่แล้วทุกคนวันนี้เราโดนจับมาอยู่ในคุกของ 99 คืนในป่านั่นเอง จะเป็นยังไงก็กดไลค์และลุยกันเลย เราโดนจับมาอยู่ในคุกอีกแล้วโถ่เอ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อย แต่ที่จริงแล้วฉันเกาะอยู่ตรงไหล่แกนะ เราจะหนีไปด้วยกันดีกว่านะ เราติดอยู่ในคุกของกวางโหด และดูเหมือนว่าจะมีนกฮูกด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ได้เลยครับ เราเอาชีวิตรอดจากที่นี่กันดีกว่า มาถึงเราก็ต้องพังท่อตรงนี้ก่อน สวัสดีครับคุณตัวเขียว ลาก่อน ได้เลยเด็กน้อย โอเคครับ จัดไปพังตรงนี้ ซึบหล่นลงมาแล้ว ตรงนี้ให้เติม Robux หรือเปล่านะ เป็นคุณกวางดูดิโอ้โหกวางตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ตัวนี้เป็นหนามแหลม โอเค เรายังเอาชีวิตรอดได้อยู่ ไปตามทางกันเลยดีกว่า ชึบ ตามทางเรื่อยๆ ตรงนี้ ตรงนี้ให้เรากดกระดิ่งเหรอ กดกระดิ่ง ชึบ เรียบร้อย ตรงข้างล่างเป็นหนามแหลมนะครับ ระวังให้ดีใช่ไหมคุณถั่วเขียว ใช่แล้วล่ะ เด็กน้อยหยิบตรงนี้ก่อน จัดไปครับ แล้วก็เราก็พังท่อตรงนี้ไป แล้วก็ล่วงลงมาข้างล่างแล้ว ตอนนี้ โอ้โห น่ากลัวจริง เจอคุณกวางแล้ว ตอนนี้ดูโหตัวเบลิ่มตัวเบลิ่มวิ่งไล่ด้วยเป็นไงโหวิ่งอย่างเร็ว โอ้โห ดูเหมือนมนุษย์เลย แต่ว่ามีแขนสองขาด้วย แต่ว่ามีหัวเป็นกวางเท่านั้นเอง ดูดิโหน่ากลัวจริง ฉันจะกินแกกระจอก ฉันจะกินแก ระวังให้ดี ระวังให้ดี เฮ้ย เราต้องหนีแล้ว เวลาจะกินเราซะด้วยไง โอ้โห เราเอาชีวิตรอดแล้ว เราต้องเอาชีวิตรอดแล้ว เอาชีวิตรอดแล้ว วิ่งไล่ซะด้วยดู ดูอย่างโหด ของจริง ของจริง โดดลงมาแล้วเปล่า โดดไปแล้วฮู้สุดยอด เรากวนอีกรอบดีกว่านะ สนุกดี สนุกดี เราดูก่อนนะว่าเขาแอบอยู่ตรงไหน ซุปมาแล้ว มาอีกแล้วครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้ววันนี้ฉันกินแกกระจอกฉันกินแก มาอีกแล้วล่ะจ๊ะ มาอีกแล้วล่ะจ๊ะ ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ หล่นไปแล้ว สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ ลาก่อนนะครับ สกินแกกระจอก ก็กินนี่ครับ ก็กินนี่ครับ เก่งจริงก็กินเลย ให้กินอยู่แล้ว ให้คำเดียว จริงแล้วเราอาจจะอร่อยก็ได้นะ เราอร่อยสุดยอดไปเลยล่ะ ของจริงอะเด้ ได้เวลาหนีแล้ว เตรียมตัว ฟึบกระโดดเข้าทางนี้หรอ ได้เลย ฮึบ หล่นลงมาแล้ว เป็นอะไรนะตรงนี้ รู้สึกว่าจะเป็นห้องน้ำนะเนี่ย แต่กระจกนี่ไม่มีกระจกอะเนี่ย เป็นอะไรสีใสๆ โอเค ตัวนี้เป็นโหส้วม มีกลิ่นตดกลิ่นขี้บ้างหรือเปล่านะ ตัวนี้เป็นทางขุดให้เราไป โอเค ตัวนี้เป็นกลิ่นตดสตีฟแน่นอนเลยอะดิ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันตดไว้เองนะ โอ้สตีฟนายนี่ตัวเหม็นจังเลย ตดเหม็นด้วย ใช่แล้วล่ะ ระวังให้ดีไอ้กระจอก ได้เลยครับ เตรียมตัวเลย <laughs> โอเคนะครับ ไปกันสู้หล่นลงมาแล้ว ข้างล่างเป็นลาวาด้วยทุกคน โอ้โหทำไมมันน่ากลัวแบบนี้แล้วเนี่ยลาวาใหญ่โตมโหฬารเลย ตึบตึบเลย ตึบตึบเลย เราไปตามทางตรงนี้กันดีกว่า ซุปกระโดดจึ้งจึ้ง จึ้งเรียบร้อย สวัสดีครับคุณถั่วเขียว สวัสดีเด็กน้อย ฉันเหม่อลอยอยู่นะ ฉันพยายามที่จะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีกับการข้ามสะพานได้อย่างปลอดภัยงดงาม ได้เลยนะก็ตามพี่มาไอ้น้องเนี่ยพี่จะพาให้น้องข้ามสะพานไปอย่างปลอดภัยและงดงามเอง ดูสะพานจะพังด้วยนะครับ นี่แต่ถ้าเรากระโดดมาเร็วมากพอก็จะทำให้เรานั้นรอดชีวิตได้นั่นเอง ตืบไปแล้วกระโดดชึบปูนขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับ คุณทั้งสอง สวัสดีเด็กน้อย ฉันรอให้ลูกบอลสีส้มๆเขียวๆนี้ หายไปจะได้ไม่ต้องโดนตัวฉัน ได้เลยครับอย่าให้โดนตัวนะ ถ้าโดนตัวตัวก็จะแตกเหมือนคุณคนเมื่อกี้นั่นเอง ระวังให้ดีนะ เพราะมันน่ากลัวจริงๆเลย ที่คุกนี้มันน่ากลัวมากๆเลยล่ะวู้ฮู้ ตัวเราต้องหลบทางขวาทางนี้ก่อน มาแล้วมาพอดีเลยดูดิ แป๊บเดียวเองอะ อย่างโหด ของจริง ของจริงครับ กระโดดขึ้นไปข้างบน โอเค สวัสดีครับ เจออีกแล้ว สวัสดีเด็กน้อย ฉันหน้ายิ้มเบิกบานน่ะ เบิกบานในหัวใจ ฉันกระพริบตาด้วย ปิ๊บปิ๊บเรียบร้อย ส่งยิ้มให้เราซะด้วยไง นี่เป็นคุณนกฮูกนั่นเองทุกคน นกฮูกตัวเบอเริ่มเทิมวิ่งไล่เราแล้ว เวละโดนจับไหม โดนกินจนได้ โถเอ้ย นกฮูกตัวเบอเริ่ม ตัวเบอเริ่มเลย วิ่งไล่เราแล้ว วิ่งไล่เราแล้ว มีลัทธิด้วยอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเด็กน้อย ลาก่อน ได้เลยครับเพื่อน เจอกันครับ เราโดนนกฮูกไล่อยู่ เวละฉันจะจับแกไปทำไก่อบวุ้นเส้น ไอ้โง่ ระวังให้ดี ฉันจะจับแกไปกินคู่กับยำปลากระป๋อง ระวังให้ดี โดยเฉพาะไอ้สตีฟที่เกาะอยู่ตรงไหล่แก ฉันจะจับไปกินไก่อบวุ้นเส้นให้ได้เลยนะ เฮ้ย ทำอะไรฉันน่ะน่ากลัวจริงเลย เวลาหนีแล้ว ได้เวลาหนีแล้ว น่ากลัวจริง สุดไปแล้ว เรารอดมาได้แล้ว สวัสดีครับคุณตุ๊กเขียว ลาก่อนนะครับ ได้เลยกระจอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ กระโดดขึ้นที่สูงนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไร โอเค เป็นทางให้เราข้ามไปนั่นเอง สุดตัวนี้ก็ปุ๊บ เรียบร้อย เป็นอะไรหรือเปล่านะ ดึงขึ้นไปเหรอ ได้เลย ถ้าดึงก็ดึงเลยอุ้ยแต่ว่ามันดูดิ มันเอียงด้วยอ่ะ หรือว่าน้ำหนักกระเทมาตรงขวามือพร้อมกันหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะเด็กน้อย โอเคครับ ดูดิ โอ้ยตรงนี้ต้องกินน้ำ energy หรือเปล่านะ กินแล้วเราจะวิ่งไวหรือเปล่า ต้องลองดูก่อน ชุบวิ่งไวจริงด้วย ลุยเพื่อน ลาก่อนเด็กน้อย ได้เลย เราไปพร้อมกันเลยเพื่อน ได้เลย ฉันจะไม่ร่วงนะ ได้เลย เราก็จะไม่ร่วงเหมือนกัน เตรียมตัวชึบไป ฮึบเพื่อนลงยังโอ้โหไปแล้วแสงหน้าเราแล้ว สวัสดีครับฉันจะต้องไปถึงก่อนแกให้ได้เลยนะไอ้กระจอกไม่ได้นะครับเราต้องไปถึงพร้อมกันดิเพื่อนอ้าวเพื่อนล่วงสมน้ำหน้าลาก่อนนะครับสมน้ำหน้าจากไปไม่รอเราเองช่วยไม่ได้นะครับสมน้ำหน้าฉันไม่ดีเลยนะเด็กน้อยเราหลอกเล่นนะดิจริงๆเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเดี๋ยวเราจะไปรอนายอยู่ตรงเส้นชัยนะครับ ได้เลย โอเคครับเราหยิบบันไดตรงนี้มาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นทางให้เราข้ามไปหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่าจะมีอะไรข้างหน้ารอเราอยู่หรือเปล่านะตรงนี้เป็นห้องเหมือนจะเป็นห้องโทรศัพท์บางอย่างโอเคซุปไปกระโดดชุบวู้ฮู้อุ้ยติด ติดตะลิดติดติดตะลิดติดติดขึ้นมาได้แล้ว เรามาได้ไกลอยู่ตอนนี้โอ้โหคุกแห่งนี้มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยเราอุตส่าห์ใช้เวลาตั้ง10วัน10คืนในการนอนคิดเพื่อที่จะขุด ถ้ำขุดทางให้มันหาทางออกจากที่นี่ให้ได้อะดิใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราคืนที่11เราหนีนะใช่แล้วสุดยอดไปเลยตัวเรา ขุด ทั้งวันทั้งคืนนะดิ1วันเต็มๆมาเนี่ยได้พวกนี้มาทุกคนดูดิคิดว่าพี่ปาโอนี่เก่งไหมแน่นอนอยู่แล้วพี่ปาโอต้องเก่งอยู่แล้วล่ะเพราะว่าตรงนี้เราต้องปิดวาล์วนะ3จุดได้เลยตรงนี้นะครับ1จุดตรงนี้นั่นเอง1จุดชึบ ตัวนี้1จุดชึบ ตัวเฮ้ยล่วงไหมไม่ล่วงอะดิ สุดยอดเราของจริงนะครับ เตรียมตัวซื้อกดตุ้มเรียบร้อย ได้เวลาไปต่อแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้สุดยอดเด้ปิดวาล์วครบ3จุดแล้วก็ต้องเป็นทางให้เราข้ามไปนั่นเอง สุดยอดวิ่งเลยวิ่งทางที่ดีคือทางตรงนั่นเองวิ่งจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้วจิ้วซุบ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 ตัวนี้ให้เรากระโดดชึบชึบไม่ยากเท่าไหร่นะนึกว่าจะยากกว่านี้เนี่ย ต่อไปเราจะต้องเจอตัวที่มันยากกว่านี้ระวังให้ดีได้เลยสตีฟนายนี่เก่งจริงนะเนี่ยใช่แล้วล่ะฉันของจริงน่ะ ว่าแต่ทำไมเรากระโดดไม่ผ่านก็ผ่านแล้วโอเคนึกว่าจะกระโดดไม่ผ่านมันเป็นทางเล็กนิดเดียวอะเด้ตัวนี้เหมือนจะเป็นอุ้ย พัดลมเป่าให้เราไป ไปเลยชึบกระโดดจูจู จู มาแล้วตูมตูมโดดได้อยู่ไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยนึกว่าจะยากกว่านี้โถเอ๋ยชึบไปแล้วตูมอุ้ยสุดยอดเลยไปตามทางต่อชึบอุ้ยล่วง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 หล่นล่วงหล่น ล่วงหล่นนะครับดูรอบๆมีอะไรแปลกๆไหมไม่มีโอเคไปได้ กระโดดโอ้โหกระโดดสูงมากโอ้โหดูดิ อย่างสูง ซึบ ล่วงลงมาแล้วตรงนี้เราต้องเจอกับอะไรนะ น่ากลัวหรือเปล่านะตรงนี้เฮ้ยเจอแล้วกวางตัวนี้วิ่งไวซะด้วยดูดิเฮ้ยคุณกวางทำไมวิ่งไวจัง ฉันจะจับแกไปกินกุ้งอบวุ้นเส้นไอ้กระจอกโหเสียงโซปราโนซะด้วยเสียงน่ารักซะด้วยเป็นไงหยิบบาซูก้ามาเจอกันหน่อยไอ้น้องได้เลยไอ้กระจอกเอากล้วยเอาสับปะรดไปกินนะครับนี่เอาเงาะไปกินเอาลำไยเอากล้วยเอาเงาะเอาลำไยเอาทุเรียนทุเรียนแพงไปเนี่ยใช่แล้วล่ะเอาทุเรียนไปกินให้ของแพงเลยเป็นไงใช่แล้วยิงเลยตุ้มเลือดไม่ลดแล้วอะหูเป็นอมตะหรือเปล่าเนี่ย อย่าทำอะไรฉันเลยไอ้กระจอกไม่ได้นะครับจะกินเราก็ต้องเจอกันหน่อยบอกเลยนะครับยิงนัดสุดท้ายยิงพร้อมกันครับบึ้ม บึ้มเลยเป็นไงล่ะบึ้มเลยอะไรนี่โอ้โห ของจริงในที่สุดเราก็ชีวิตรอดมาได้ละ ชิบปะแล้วกิ้งตุ๊ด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 โอ้ยโอ้โหไม่ร่วงโอ้โหนึกว่าจะร่วงหล่นลงจากฟากฟ้า ชึบได้เวลาปีนขึ้นมาข้างบนแล้ว ฟืบโอ้โห โอ้โหต้องใช้กำลังแขนเยอะนิดนึงอะเนี่ยใช่ละตรงนี้ต้องเป็น Mission Impossible น่ะภารกิจที่เป็นไปไม่ได้น่ะ ใช่แล้วเพราะว่ามันมีเลเซอร์ด้วยนั่นเองต้องลอยตัวแล้วก็หลบเลเซอร์ไปด้วยชุบหลบซ้ายนะ หลบขวาจนตัวหลบขวาหลบขวาหลบขวานะ สุดยอด ของจริงหลบซ้ายอีกทิ้งหลบซ้ายทิ้งเรียบร้อยหล่นลงมาแล้วตอนนี้เป็นทางอะไรนะทางอะไรนะ มีให้เติม Robux แล้วก็ตรงข้างล่างจะเป็นหนามแหลมมาเนี่ยดูดิซุปเราก็ต้องหยิบสะพานมาแน่นอนต้องเป็นสะพานเพื่อให้เราข้ามไปนั่นเองเตรียมตัวซุปหยิบมาวางแบบนี้ เราจะต้องไม่ต้องหยิบสะพานอีกหนึ่งคันก็คือใช้อันเดิมนั่นเองแล้วก็วางไว้เพื่อเป็นทางซุปไป ดีได้เวลาลุยแล้วสุดยอดเจอกับคุณกวางหรือเปล่านะรอบนี้อุ้ยแต่ดูเหมือนจะเป็นหุ่นยนต์ยักษ์หุยตัวเบิ่มเทิมเป็นลัทธิหรือเปล่านะอุ้ยไม่ใช่ไม่มีคนขับหุ่นยนต์หรือเปล่าไม่มีคนขับแต่ว่ามีอุ้ยโอ้โหมีปืนด้วยยิงเราละยิงรัวรัวยิงรัวเรายิงมั่งเรายิงมั่งชุบชุบชุบเอากล้วยเอาเงาะไปกินนะเอากล้วยเอาเงาะไปกินเอาทุเรียนของแพงไปกินนะชุบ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 นัดสุดท้ายครับทุกคนพร้อมกันครับ3 2 1 ตูมเรียบร้อยบึ้มไปดีบึ้มไปดีบึ้มไปดีอุ้ยตัวกระเด็นกระเด้งกระดอนกระดุกกระดิกเลยเป็นไงสุดยอดดีเราเอาชีวิตรอดได้แล้วหรือเปล่านะ ถึงเวลาที่เราจะต้องออกจากคุกแห่งนี้แล้วรถคันนี้มารอรับเราแล้ว ซุปไปแล้วสุดยอดดีโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟี วู้ฮู้